นาตาลี เคลื่อนไหวคอมเมนต์โพสต์ โบชยาดา ฝากข้อความถึง อชิ หลังจัดงานวันเกิดให้มิย่า แต่กลับไร้เงาเจ้าของวันเกิด จากกรณีที่ โบชยาดา โพสต์ภาพครอบครัวรวมตัวกันพร้อมแคปชั่นว่า โอมากัตไนแอดอจิรวัตร ซึ่งก็มีชาวเน็ตสังเกตเห็นป้าย backdrop ด้านหลังจัดงานวันเกิด มิย่า โดยป้ายเขียนว่า มิยา sweet สิบเจ็ด แต่กลับไม่เห็นภาพมาร่วมงาน ซึ่งก็มีชาวเน็ตที่สงสัยเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าแปลกใจนิดนึง ทำไม backdrop ด้านหลังช่วงหนึ่งเห็นหัวใจสีชมพู และมีคำว่ามิยา sweet สิบเจ็ดล่ะคะแม่ whatever happen ยังคงรักและเอ็นดูน้องทั้งสองรวมถึงเข้าใจความรักของคนเป็นพ่อเป็นแม่ของทั้งสองครอบครัวนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองและทั้งสองครอบครัวผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ Sending love to all of you แอบเห็น backdrop ด้านหลังว่ามิยา sweet สิบเจ็ด คือยังไงจ้าเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองนะคะ กลับมารักกันกันค่ะ เป็นต้น ล่าสุดทางด้าน นาตาลีเจียรวนนท์ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวของโบชยาดาและได้แท็กหา อชิอชิรวัตรระบุว่าถึงแม้ไม่เป็นตามที่ตั้งใจแต่เราตั้งใจดีและทำดีที่สุดแล้วนะครับ We love you at อจิรวัตร